แป้งมิสทีนคัพเค้กพาวเดอร์ เอเซนส์เครื่องสำอางถนอมแปรพันธ์ กาแฟอร่อย อาหารอร่อย ดูดีมีระดับที่ Black Canyon ท้องอืดเคี้ยว Air X
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะฮะผมบอยพิษณุนิ่มสกุลครับผม
บันเทิงห้าหน้าหนึ่งค่ะ ดิฉันต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ค่ะ
ว่างมาทำงานแล้วเหรอยู
ว่างตลอดเลยค่ะถ้าว่างจากการนอนก็คือจะมาทำงาน
เหรอว่างยาวเลย อ๋อดีนะ
แต่ช่วงนี้บอลโลกจะทำชีวิตผิดเพี้ยนไปนิดนึง
อืมผมคิดถึงคุณเสมอ
อืมมามา
อืมไม่เอาไม่เอาอย่าไฟสูง
อ่า
อืมอย่าไม่เอาอย่าหัวสูงเราอะตีนะ
สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางต่างประเทศด้วยนะคะ
ฮะก็หลายๆประเทศมีโอกาสได้ดูเรานะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนคราวที่แล้วไงพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กวนวันมาแล้วเขาอยู่ต่างประเทศนะแล้วเขาไปถามใน
อ่า ใช่
ไอ จี ว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ตรงนั้นคืออะไรอะไรยังไงเนี่ยเขาจะไปให้
เออเขาก็สนใจ
สนใจเออเออเออต่างประเทศดูเราเยอะเหมือนกัน
อืม รีบรีบรีบ เราไม่เรียบร้อยเหรอเราเรามาใส่เหรอ
อะไรอะ กินไข่ลวก
กินไข่ลวกเหรอไข่ติดปากเลย
จ้ะ ไข่ติดปาก เฮ้ย
แต่นี้เขาดูแลให้ไงถ้าตัวเองไม่มีเขาคือใครดูแล
อืม ก็ก็มีคนดูแลเยอะ
อามิ้นเต็มที่ก็เอาขาหน้าปัดปาดให้
ใช่ครับผมก็ไม่อยากมือโดนไงเฮ้ เราเนี่ยนะ
อ่ะ
เอามาที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะฮะถือว่าเป็นคู่รักเข้าใหม่ประมาณก็ว่าได้เพราะว่า
ใช่
เพิ่งจะแต่งงานกันไปหมาดๆนะฮะอย่างคุณซีศิวัฒน์กับคุณเอมมี่นะฮะก็แต่งกันแบบ
คุณเอเม่
งานแบบไทยๆอ่ะเอ
แต่น่ารักเพื่อนพ้องในวงการไปกันเยอะเลยต้องไม่ถามว่าหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยชีวิตคู่มันใช้ยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะไหมจากการเป็นแฟน
อ เออ ไม่ต้องถามเขาก็ได้มั้ง
ไม่ทราบเหมือนกันไม่เคยใช้ชีวิตอยู่กับใครสักทีแล้วจะไปฮันนีมูนกันเมื่อไหร่นะคะแล้วก็วันเสาร์ที่
เออเออเออเหรอเหรอเหรอ
ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้จะเป็นวันฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่ด้วย เตรียมการไปถึงไหนยังไงแล้วอ่าอยากรู้จังว่าบรรยากาศวันจดทะเบียนสมรสเนี่ยที่ต้องนั่งเรือไปหาเจ้าสาววันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ได้ข่าวว่าพันสองร้อยคนนะที่เซ็ตไว้อะ
บนเรือเหรอ
ไม่โนงานงานฉลองมงคลสมรส
อ๋อเหรอ
ยิ่งใหญ่มากได้เห็นอ่านในอินเทอร์เน็ตแวบๆ
ที่ก็มีความสุขมากนะครับมีความสุขมากจริงๆก็ค่อนข้างตื้นตันครับบางที ด้วยความที่ผมไม่ค่อยมีเวลาโมเดลทำงานบางทีแบบว่า พี่น้องบางท่านที่ไม่ได้เจอกันค่อนข้างนานวันนั้นก็ก็ให้เกียรติผมก็มาแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมอวยพรฉะนั้นมันก็จะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขจริง
ถึงวันเสาร์นี้หน่อยค่ะ เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ๆจ้ะ เตรียมอะไรนะจ๊ะ
เตรียมพร้อมงานฉลอง
ความพร้อม
อ๋อพร้อมพร้อมนะฮะพร้อมแล้วครับจริงๆก็พร้อมแล้วล่ะเพราะมันพร้อมมานานแล้ว
พอแต่งงานแล้วจริงๆจังๆแล้วพอมาใช้ชีวิตคู่นี้มีอะไรต้องปรับเข้าหากันอีกไหม
ไม่ฮะไม่มีอะไรต้องปรับคือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือ status ใน Facebook แค่นั้นเองครับว่าเราแต่งงานแล้วนอกนั้นแล้วก็เหมือนกันทุกอย่างถ้าปรับควรจะปรับก่อนแต่งถ้าแต่งแล้วก็มาปรับอันนี้ไม่ใช่ละในมุมผมนะ
plan จะมีน้องเลยไหมคะ
เออยังครับยังครับคงยังทำงานกันอยู่เรายังมีความสนุกกับการใช้ชีวิตคู่แล้วก็การทำงานของเราสองคนเพราะฉะนั้นแล้วยังยังไม่รีบครับยังไม่รีบ
อ่านะครับผม
ก็ยังปรับตัวเข้าหากันอยู
ถูก่ต้องอ่ะ
อืม
มาที่ข่าวนี้ดีกว่านะฮะก็หลังจากที่น้องฝ้ายเวรุรีนะฮะที่แถลงข่าวสละตำแหน่ง Miss Universe Thailand ไปนะครับตอนนี้ก็ได้รองอันดับหนึ่ง
อืม
นะฮะเป็นน้องเอลลี่
แอลลี่
พิมพ์บงกฎรอง Miss Universe Thailand เนี่ยต้องมาปฏิบัติหน้าที่แทนนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่ะข่าวมาภาพมานะฮะก็
ก็เป็นดังฝันเขาจริงๆนะแอลลี่อ่ะคือเตรียมตัวมาเพื่อเป็นนางงามโดยเฉพาะจะต้องคว้าตำแหน่งให้ได้ตอนแรกพอได้เป็นรองก็รู้สึกแบบเสียใจเล็กน้อยสุดท้ายก็ได้ปฏิบัติหน้าที่
อืม
แทนจริงๆ
เออ
แต่ไม่ได้ดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand นะคะก็ยังคงเป็นรองอันดับหนึ่ง
ก็เป็น ถูกต้องฮะ
Miss Universe Thailand อยู่แต่ว่า
แล้วเรื่องภาพหลุดเป็นยังไง
เออ
ภาพนั้นไม่ได้เป็นของหนูค่ะ เป็นของเพื่อนค่ะ
อ๋อหลุดมาจากเพื่อน
คือหนู ใช่ค่ะ เพราะว่า
คือเป็นคือเป็นภาพเราหรือเปล่าเออ
แต่ก็เป็นภาพของหนูใช่ไหมคะ
แต่ในนั้นคือตัวเรา
ใช่ค่ะ เป็นหนูค่ะ
ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างถึงภาพที่ออกมาผู้ใหญ่
อ๋อ ก็ ก็บอกว่าอย่ามีแบบนี้อีกค่ะ ก็ก็หนูขอโทษค่ะที่ถ้าหนูทำให้คนผิดหวังค่ะ
ภาพนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อการไปประกวดอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เรากลัวจะโดนขุดคุยอะไรมากกว่านี้ไหมหรือไง
เออ มันหนูหนูไม่มีอะไรมากกว่านี้ค่ะ
ส่วนตัวแอลลี่ดีใจไหมครับที่แบบได้ทำความฝันของตัวเองเป็นจริงแล้วจากที่เคยบอก
ก็ดีใจที่หนูได้ไปค่ะ
อ๋อเราได้มีคุยกับน้องฝ้ายบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้คุยค่ะปัญหา
รู้สึกไงบ้างคะที่เขา สละตำแหน่ง
อ๋อ ก็วันนั้นช็อกค่ะสิ่งแรกคือหนูช็อกมาก แล้วก็เสียใจ เออเสียใจด้วยค่ะ ที่ ที่เพื่อนหนูร้องไห้ค่ะ แล้วก็แบบกดดัน
กดดันไหมกับการ
กดดัน
เออ
ที่เราปฏิบัติหน้าที่แทน
ไหมกับการ
นิดหน่อยค่ะ เพราะว่า หนูเป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะ แต่หนูตื่นเต้นค่ะอยากประกวดค่ะ อยาก
อ่านะครับก็
ไม่เห็นจะเสียหายเลยเลยรูปที่หลุดออกมา
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นเด็กนอกไงปกติ
ก็ปกติแหละชีวิตคน
มันไม่ได้มันไม่ได้ภาพแบบเปลือยหนู
อายุเท่าไหร่แล้วยู
เออ
เออ
เขาก็ต้องเคยมีฟงมีแฟนไหม เขาก็ต้องเคยถ่ายรูปเก็บเอาไว้เนาะ
เอออ่ะมาที่อีกคนหนึ่งดีกว่านะฮะก็ คุณพ่อ ต้องเดินทางไปถ่ายละครไกลถึงสหรัฐอเมริกาอย่างคุณพ่อป๋อ
คุณพ่อคือ พี่ปอเออ
เออแต่ก็เลยออกอาการซึมเศร้านะท่านผู้ชมเพราะว่าอดคิดถึงลูกไม่ได้
ค่ะ กูเขากำลังเห่อเลยลูกเขาอ่ะอืม
เออแต่อีกหนึ่งประเด็นภรรยาสาวแสนสวยของเราเนี่ยนะฮะ น้อยใจเหลือเกินที่ไม่ยอมพาไปด้วย
อ้าว
เอองอนใส่เออยังไงฮะและตอนนี้หายงอนหรือยังพร้อมถึง
อืม น้องผู้ดิเขาป่วยอยู่นี่
ถามถึงน้องภูดิตนะฮะป่วยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มี plan หรือยังปั๊มปั๊มลูกที่สอง
คนที่สองโอ้งานคุณเอกเขาเยอะอะมีเวลาไหม
อืม
อ๋อ งอน <laughs> ก็ก็ตอนแรกอาจจะมีงอนเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าคืออาจจะไม่เป็นคนแบบไม่เข้าใจว่าทำไมไม่แบบเอาเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแค่แบบเล่นๆเลยอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปแบบไปไปไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยว่าเอกงอนอะไรอย่างเงี้ยคนเลยรู้หมดเลยก็งอนค่ะ
พี่ป๋อเขาใช้วิธียังไงครับถึงจะแบบให้พี่ไม่งอนแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ซื้อของให้ค่ะ อ๋อไม่งอนหรอกค่ะคือหายงอนแล้วหายงอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ social network มันมันมันทำให้คนเรามันใกล้ใกล้กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันแบบตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมา FaceTime หากันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปไหนไกลอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแต่จริงๆแล้วเขากลัวว่าลูกจะจำเขาไม่ได้เออเขาก็เลยอยากจะคุยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างล่าสุดเห็นตอนนี้น้องปูป่วยอีกแล้วพี่เอก
ค่ะหายแล้วค่ะหายแล้ว เอ่อทอนซิลอักเสบ อืมก็ไข้ไข้ประมาณสี่สิบแต่เป็นแป๊บเดียวค่ะเขาเป็นเด็กแข็งแรงเขาก็หาย
ตัวพี่เอกพร้อมไหมครับถ้ามีน้องคนที่สอง
พร้อมค่ะพร้อมแต่ว่ารอสักประมาณสิ้นปีเนี่ยเอ๋จะไปตรวจสุขภาพแล้วค่ะแล้วว่าตัวเองสามารถที่จะมีได้ยังมีได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาวนาขอให้ได้ผู้หญิงค่ะเออ
มันมีโรคทอมซินอักเสบ
อืม
มันมีโรคตุ๊ดซิมอักเสบ
ไม่ไม่ไม่ทอมไม่ได้หมายถึงเพศมันแบบอวัยวะในร่างกายเราที่เรียกว่าทอมซิน
ช่วงหน้าท่านผู้ชม
ค่ะ
เขาเรียกว่าแบบเป็นเจ้าพ่อเพลงแบบ
โรแมนติกอ่ะ
โรแมนติกมากโดยเฉพาะแบบเวลาเขาเป่าทรัมเป็ตนะจะแบบ
เออเขาเป่าแซกไม่ใช่เหรอแซกแซกแซก
ภาวนะ ฮะ อ๋อ
แซกโซโฟนเออ
<laughs> วันนี้พี่โก้มามีเพลงใหม่มาฝากด้วย
จะโรแมนติกขนาดไหนเดี๋ยวช่วงที่สองได้ฟังกันแน่นะคะแต่ว่าตอนนี้
ชื่อเพลงว่าอะไรรู้ไหม
ชื่อว่า
ศาลาคนเศร้า
ผู้ตายแล้วนึกถึงแม็ก
dark มากเลยอ่ะ
magazine
สิบบาทอ่านกัน
สิบบาท
เรื่องนี้น่าตื่นเต้นมาก
อ่ะ สุดยอดไอดอลอีกคนนึงแล้วพี่สุนารีราชสีมาค่ะล่าสุดเปิดตัวแบบว่าแฟนหนุ่มน้องวอลเตอร์อายุ
วาย ฮะ
ยี่สิบห้า ปีก็ห่างกันประมาณ ยี่สิบปีแค่
ยี่สิบปีเบาๆ
ยี่สิบปีเองเออหลายคนอดสงสัยไม่ได้ไปรู้จักกันได้ยังไงแล้วครอบครัวฝ่ายชายเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างมีโอกาสจะแบบพัฒนาถึงแต่งงานไหมแล้วก็ลูกๆคนรอบข้างเนี่ยว่ายังไงบ้างอายุเป็นอุปสรรคหรือเปล่าหลายคนสงสัย
เบาๆ อืม อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะยู
นี่ อายุเพียงตัวเลขความรักมันไม่มีอายุหรอก
ความรักเนี่ยอืมคุณห่างจากแฟนเท่าไหร่นะสิบกว่าปี
โอ้ยไม่กี่หมื่นวัน
มันเริ่มต้นด้วยความบังเอิญมากๆอะค่ะหนูเป็นวันสุดท้ายของการโปรโมทหนังเนี่ยเราก็ไปนั่งชิลๆสบายๆ แล้วก็ไปเจอเขาแล้วเขาก็เขาก็ เจอที่เพื่อนพาไป ไปปล่อยไว้ตรงสุขุมวิท <laughs> เราก็เลยโอเคนั่งร้านที่เพื่อนที่เพื่อนพาไปส่งนั่นแหละ แล้วก็ไปเจอไปเจอเขาแล้วก็ ก็ยิ้มให้แล้วก็เข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ย
ตัดสินใจนานไหมคะพี่ด้วยเรื่องของอายุที่มันห่างกันด้วย
พี่ถามเขาว่าเธอแน่ใจเหรอเพราะว่าเธอรู้ว่าฉันเป็นฉันอายุมาก เหมือนเหมือนรุ่นแม่เธอเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่ได้สนใจตรงนั้น
แค่ไหนล่ะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้
เจ็ดเดือนแล้วค่ะเจ็ดเดือน ลูกก็เวลาเขามาเราก็ไปรับด้วยกัน ลูกชายค่อนข้างเป็นเด็กที่ เข้าใจโลกแล้วก็เขาก็โตแล้วเขาก็เขาก็มีความรักเหมือนกันแล้วพี่รู้แล้วว่าเขาเข้ากันได้
ไปเจอคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วด้วย
ไปเจอแล้วค่ะเพราะว่าพี่ไปทัวร์ ไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็แวะไปเยี่ยมคือลูกชายเขาเนี่ยไปเล่าให้ฟังหมดแล้วว่า ทุกคนรู้จักชื่อเราแล้วก็ welcome ซูเรียกเราซูซูแล้ว
คุยกันไกลไปถึงขั้นไหนบ้างแล้วคะแต่งเลยไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะพี่ พี่ไม่ได้มองไปถึงขั้นเรื่องแต่งงานหรืออะไรนะณวันนี้พี่มีความสุขกับกับฟาเตอร์ในความรู้สึกพี่พี่ถือว่า พี่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะในวัฒนธรรมไทยอาจจะมองว่ามันอุ้ย กินเด็กอย่างที่ ข่าวออกไปอะนะฮะแต่ว่า ก็อยากอยากให้รู้นิดนึงว่าจริงๆเรื่องความรักบางทีมันมันก็มีคนที่ต่างกันมากกว่าพี่กับเขาอีกด้วยซ้ำไปที่เขาก็ยังยังรักกันแล้วก็ยังอยู่กันได้นานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะมาที่อีกหนึ่งข่าวนะฮะก็ ข่าวนี้ก็เป็นเรื่องของเราคลิปของคุณน่ะ ไม่ใช่ข่าวหรอกเป็น
ทำไมอ่ะ
gossip เล็กๆน้อยๆไอ้คลิปขอโทษแฟนคุณอะนะพี่เบิร์ดธงชัยชอบนะยู
ค่ะ ค่ะ
เออพี่เบิร์ดก็บอกเออน่ารักดีฮะ
เออ
เออ <laughs> อ่ะมาที่กระแสนี้ดีกว่านะฮะเพราะถ้าใครติดตาม ชิงร้อยชิงล้านเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่ตุ๊กกี้หายไปมันก็เลยมีกระแสที่ว่าเอ้ยคือประมาณว่าแบบพี่หม่ำเองเนี่ยเหมือนมาเอาบทบทอะไรที่มันสำคัญกว่าไปพี่ตุ๊กกี้ก็เลยแบบไม่ได้เล่นไม่ได้อัดรายการไปอะนะฮะ
อืม จากภาพยนตร์เรื่องทาสรักอสูรนะคะแล้วเขาบอกว่าเหมือนพี่ตุ๊กกี้เนี่ยจริงๆจะได้รับบทที่ดีกว่าแต่ปรากฏว่าบทดันไปเทลงที่พี่หม่ำแล้วพี่ตุ๊กกี้เกิดอาการน้อยอกน้อยใจเลยตัดสินใจที่จะลาออกจากชิงร้อยชิงล้าน
ฮะ อืม โอ้โห
นี่ ข่าวประเด็นแบบนี้คุณพิษณุว่าไงคะ
คุณพิษณุเรื่องนี้พิษณุจะไม่ยุ่งก็ต้องไปถามพี่ตุ๊กกี้เองดีกว่านะฮะว่าว่า
เออแต่จริงๆล่าสุดวันเกิดพี่หม่ำเนี่ยพี่ตุ๊กกี้ก็ไปไอใส่เสื้อ
ก็ไปนะก็ไปกันหมด
I love หม่ำ
เออนะฮะ
อ่า
เคลียร์สิ
จะบอกว่า
ยังไง
สืบเนื่องมาจากอินสตาแกรมแน่นอนว่าตุ๊กกี้หายไปจากชิงร้อยสองอาทิตย์ คือด้วยไปถ่ายฟุตบอลโลกกับคุณเจมส์จิด้วยคิวคุณเจมส์จิคุยกับตุ๊กกี้ก็คิวยากมากบังเอิญว่าคิวที่เจมส์จิว่างมันตรงกับวันที่อัดชิงร้อยคือพุธพฤหัส ก็เลย เส้นเลือดใหญ่ของเงินโฆษณาคุณปัญญาก็อนุญาตให้ไปถ่ายก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ตามข่าวบอกว่าน้อยใจเพราะพี่หม่ำชอบปรับบทหน้างานให้บทเราน้อยลงอะไรอย่างนี้มีเกี่ยวไหม
ไม่มีใครปรับบทได้นอกจากครีเอทีฟ ตัวพี่หม่ำก็เล่นตามครีเอทีฟบอกจะเล่นเยอะไม่เยอะอยู่ที่ความสามารถเราบนเวที
ยืนยันว่ารักใคร่กันดี ยังรักกันเหมือนเดิม
ไม่งั้นคงไม่มา และที่สำคัญไม่งั้นคงไม่มีไม่มีตุ๊กกี้วันนี้ก็คือถ้าพี่หม่ำไม่ไม่ชี้ชะตาเป็นตุ๊กกี้ชิงร้อยทุกวันนี้ก็คงจะไม่มี รักรักมาก
ชิงร้อยยังไงก็ต้องมี
ถ้าอาทิตย์ถ้าอาทิตย์หน้าบ่ายสามไม่เจอเข้ามาด่าในอินสตาแกรมได้เลย
จริงเราแอบคิดไหมว่ามีใครแอบปล่อยข่าวอะไรให้มันเกิดความเข้าใจ
เนี่ยก็เลยถามว่าใครพูดเนี่ยจะตามไปถามเลย
แสดงว่าเราไหมคะโกรธนิดหนึ่งไหม
โกรธเนี่ยโกรธเลยเนี่ยโกรธแล้วก็ไม่พอใจมาก
ชอบเสียงดนตรีจากข้างหลังมาก
เกิดกับพี่หม่ำไงต้องอะไรประมาณนี้
เออเออเออเอานะนะนะนางโกรธนะ
นี่ พี่ตุ๊กกี้ไม่ว่างอ่ะก็ตามคนอื่นสิ
เออฮะ
คนที่เขาว่างยังมี
เขาเอาคนมีความสามารถเขาไม่ได้เอาบ้า
ความสามารถสูงก็มีไปแล้ว
เออ
ลองความสามารถต่ำดูบ้างสิ เป็นพี่น้องกันแทนกันได้พี่ตุ๊กกี้เออ
<laughs> อ่ะ นี่คุณช่วงนี้ใกล้หน้าฝนอยู่ในช่วงหน้าฝนเลยแต่ถ้าคนที่อยากจะเลือกไปเที่ยวหน้าฝนเนี่ยเขามีสถานที่ดีๆเนี่ย
เออ มีไหม
ม
ที่แบบเราหน้าฝนแต่เราก็ยังอยากใกล้ชิดธรรมชาติอยู่แนะนำหน่อยสิ
ี นี่ผมอยากจะแนะนำเลยนะฮะก็คือจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีกิจกรรมมาแนะนำมานำเสนอคุณนะฮะใครที่ชอบเที่ยวทุ่งดอกไม้เนี่ยไปที่นี่เลยคุณนะฮะ
อืม ที่ไหนคะ
เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวงามจังหวัดชัยภูมิ
โอ
หรือใคร้ที่ชื่นชอบศึกษาเรียนรู้ผีเสื้อเนี่ยสามารถไปชมได้ที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดาษจังหวัดสระแก้ว
อืม
แต่สำหรับคนที่ชอบกิจกรรมแบบพวก adventure ลุยๆมีกิจกรรมแบบ
โอ้ยเราชอบเราชอบ
มีกิจกรรมล่องแก่งหินเพลิงจังหวัดปราจีนบุรี
เออชอบอันนี้
ชอบเดินป่ามาอยู่
ชอบ
นะฮะศึกษาธรรมชาติชื่นชมธรรมชาติที่สวยๆป่าไม้เขียวขจีเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะฮะเห็นไหมคุณประเทศไทยเนี่ยเรามีอะไรมากมายให้คุณได้ออกไปสัมผัสตลอดทั้งปีนะ
อ๋อเหรอ เออมันเที่ยวได้
และทุกภาคด้วย เออ
อืม
นะฮะ
ล่องแก่งน้ำก็จะเชี่ยวสนุกดี
นี่
เออเอทีวี
นี่เป็นการแนะนำนะคือคือไทยเที่ยวไทยนะเศรษฐกิจหมุนเวียนนะจริงๆนะอยู่
นี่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 
แล้วจะมีอีกหลายๆสถานที่นะคือแบบที่เราแบบเอ้ยไม่เคยไปเฮ้ยมีเหรอวะอะไรเงี้ย
unseen
นี่คือประเทศไทย
เที่ยวให้ครบก่อน
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ นะฮะ
เออบ้านเราอะครบนะครบทุกอย่างเลยนะ
ครบนะจ๊ะขอบอกนะจ๊ะ
อืม
เออเดี๋ยวเรามาดูว่าการท่องเที่ยวไทยจะต้องแบบ พุ่งไปข้างหน้าอีก
นะสนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็บอกเพื่อนต่างชาติให้มาเที่ยวด้วยนะคะ
ถูกต้องนะฮะแต่ต่างชาติชอบนะ
อ่ะ แต่
ชอบไปแบบไปไปดูดูน้ำตกไปล่องแก่ง
เขาชอบอะไรที่มันธรรมชาติ ชอบประวัติศาสตร์ชอบธรรมชาติเราเองในฐานะคนไทยอะเที่ยวครบหรือยัง
เรามีประวัติศาสตร์สำคัญที่สุดเลยบางประเทศไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีวัฒนธรรมเขาอยากมี
เรามีมายาวนาน
นะฮะอ่ะ
อ่ะ ช่วงหน้านะคะเตรียมพบกับมิสเตอร์โก้นี่มิสเตอร์แซกแมนโอ้จะมาเป่าแซกให้ฟังกับเพลงใหม่ซิงเกิลของเขาสาราคนเศร้า
ว้าย
เอหรือว่าจะมี return กันอีกแล้วสำหรับนักร้องสาวทาทายังที่ช่วงพักหลังมานี้โพสต์ ไอ จี แฮชแท็ก my boyfriend บ่อยซะเหลือเกินจนชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าทำไมทำไมสาวทาทากับอดีตคนเคย love อย่างพี่หมอฉัตรรอดุลโพสต์รูปและข้อความคล้ายๆกันและที่สำคัญฝ่ายชายเองก็แฮชแท็ก my wifi ซึ่งเป็นคำแสลงแปลว่า my wife หรือภรรยาอีกด้วยแม่ถ้าอย่างนั้นรูปที่ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆคงจะการันตีความสัมพันธ์กลับมาหวานอีกครั้งได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้ชีวิตดูจะ happy แบบสุดๆสำหรับสาวจุ๋ยวรัทยาเมื่อแฟนหนุ่มนามระวิทำป๋าควักเงินสดเป็นของขวัญวันเกิดให้แววๆมาว่าเป็นจำนวนหลายหลักซะด้วยแต่งานนี้สาวจุ๋ยแอบกระซิบว่าไม่ถึงขั้นแปดหลักอย่างที่เมาท์มอยกันแน่นอนเผยว่าตั้งใจจะเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงเพื่ออนาคตค่ะแม่น่ารักขนาดนี้สาวจุ๋ยรักตายเลยนะคะ ส่วนนี้ก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายจริงๆค่ะสำหรับแก๊งเพื่อนซีของสาวอั้มพัชราภาที่ล่าสุดก็มีคลิปออกมาสร้างรอยยิ้มให้กับชาวเน็ตได้ยิ้มกันทั่วหน้าซึ่งเป็นคลิปการถ่ายเพศลูกในท้องของเพื่อนสาวเมย์เฟื่องอารมณ์ว่าเป็นหญิงหรือชาย
วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าท้องของเมย์คือเป็นหญิงหรือชาย หญิง ชาย อะไรวะ อะไรอ่ะ